สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มก็พาเพื่อนๆมากินผักอีกนะป้าติ๋มก็ชอบกินข้าวกับน้ำพริก มาค่ะทุกคนมาดูวันนี้ป้าติ๋มเอาอะไรให้กินนะคะ อันนี้มีเห็ดนะ ทุกคนเห็ดอันนี้หากินยากนะคะ ทุกคนปีนึงอาจจะมาให้เห็นครั้งหนึ่งอันนี้คือเห็ดผึ้งเนยนะ เดี๋ยวป้าติ๋มจะกินให้ดู แล้วว่ามี FC คนหนึ่งอ่ะเขาชอบป้าติ๋มกินไอเนี้ยเดี๋ยวป้าติ๋มกินให้ดูเด้อกินข้าวให้ดูทุกคนวันนี้กินน้ำพริกกะปิค่ะทุกคนกินกันอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยทุกคน ถามว่าอร่อยไหมหน้าหนาวกินต้นหอม What is name? Sorry?
Bon appétit.
สามี Signature ค่ะทุกคนเราต้องกินค่ะ อันนี้ก็คือกินเห็ดค่ะ นั่น มันหอมอ่ะทุกคน อร่อยด้วย สามีชอบให้ป้าติ๋มกินผักตัวนี้ทุกวันเลยค่ะสามีบอกว่ากินได้ยิ่งดีเพราะป้าติ๋มอ่ะเผ็ดค่ะมันพริกเผ็ดมากเลยมาค่ะว่า ทุกคนมาจอยกับป้าติ๋มป่ะทุกคนเห็นไหมอันนี้มันคือผักกาดสนิมผักกาดสนิมผักกาดหินบ้านเรานะมันสดเห็นไหมทุกคนป้าติ๋มจะให้เพื่อนๆดูว่ามันกินได้ไหมเรากินตรงนี้ก่อนนะเพราะความเรียบร้อยนะทุกคนนะคุณอร่อยกินกับลาบมันก็อร่อยมากอันนี้ปีสองลี่นะป้าติ๋มลวกแล้ว ลองกินกันไหมทุกคนอยู่ฝรั่งเศสกินง่ายอยู่ง่ายอย่างเงี้ยทุกคนนะที่ใส่แว่นเพื่อเรียกร้องความสนใจใส่แว่นสักนิดนึงอ่ะนะกินไข่โปรตีนที่บ้านไข่เยอะเธอดูเธอดูดิเห็นไหม ระหว่างลวกกับดิบป้าติ๋มชอบกินดิบนะ มันฟินปาก เพื่อนๆ สามียังอุปตะอยู่เลย เห็นป้าติ๋มกินอ่ะ เขาบอกเลยว่า ถ้าไม่ชอบป้าติ๋มทำคลิปก็เอาตังค์มาให้เงินเดือนฉันเหมือนพี่มาร์คเลยมันพูดอย่างนี้จริงๆนะทุกคน อร่อย หุงข้าวไหม้ <laughs> หุงข้าวไหม้ทุกคน วันนี้แค่นี้ก่อนนะ